สวัสดีค่ะเซเว่นรถมือสองเกรด A นะคะ วันนี้ขนกระบะแต่งซิ่ง D-max cab 1.9 มาฝากนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ประวัติดีขับฟรีไปเลย 3 เดือนนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ที่สำคัญช่วยผ่อนอีก 5 งวดนะคะ ใครสนใจมาดูคลิปนี้ค่ะ นี่นะคะสำหรับที่อยู่ด้านหน้าเป็น Isuzu D-Max Cab นะคะ เครื่อง 1.9S คันนี้นะคะ ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ได้ในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะ ยางใหม่ให้เลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ เรียกได้ว่าแต่งหล่อมาให้ครบชุดกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้นะคะ ในส่วนของคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อน 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ สีเทาใหม่เป็นสีที่ดูแลง่าย แล้วก็ Isuzu D-Max เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ แล้วก็ไม่จุกจิกกันด้วยนะคะ นี่เลย ตัว 1.9 นะคะ มีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเทาหรือว่าสีขาวนะคะ สำหรับใครที่อยากจะออกรถรุ่นนี้นะคะ เอกสารเป็นยังไงก็สามารถปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ รับทุกอาชีพรับทุกเงื่อนไขนะคะ ไม่ว่าจะ อาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ หรือว่าแทงปาล์มต่างๆนะคะ ปรึกษาเอกสารกับเซลล์เอได้เลยที่เบอร์ 0611737878 นะคะ คันนี้ได้มาในส่วนของแม็กไลเนอร์ก็สภาพนี้เลยนะคะ นี่ 80% นะคะ ไม่มีรอยชำรุดนะคะ ไม่มีรอยรั่วนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ นี่เลย สำหรับภายในของรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ ประตูก็นี่เลยนะคะ มีในส่วนของ ตัวล็อกให้นะคะ ล็อกกระจก กระจกก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นตัว 6 สปีดนะคะสำหรับรุ่นนี้ control ด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ใครจะไปแต่งเครื่องเสียงอะไรเพิ่มก็ได้นะคะ บอกเลยว่าใหม่มากนะ เบาะไม่มีรอยขาดรอยย่นรอยยับนะคะ ระบบถุงลมนิรภัยก็นี่เลยนะคะ มีตรงนี้ให้ที่พวงมาลัย1จุดนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายนะคะ ฝั่งคนนั่งด้านซ้าย อยากให้ดูตรงขอบประตูหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็คือสภาพเดิมเลยนะคะ ยอดจัดได้เยอะนะคะ ราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะคะ ใครที่อยากจะผ่อนน้อยๆนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ในส่วนของ ด้านหลังนะคะ ประตูเปิดกว้างขึ้นลงได้สะดวกสบายนะคะสำหรับใครที่ ครอบครัวตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็ ง่ายมากนะคะขึ้นลงสะดวกสบายเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ และนี่ก็คือสภาพห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง DDI นะคะ Power ก็คือประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะรุ่นนี้ Isuzu D-Max เป็นรถรุ่นหนึ่งนะคะที่ประหยัดพลังงานนะคะ ใช้กันมายาวนานมากน้องเอเป็นคนหนึ่งนะคะที่ใช้ Isuzu D-Max นะคะแล้วก็ที่สำคัญระบบก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายนะคะของเหลวเราก็ถ่ายให้แล้วนะคะตรวจเช็ค30 จุดก่อนปล่อยนะคะแบตเตอรี่เช็คให้แล้วนะคะที่สำคัญหัวน็อตต่างๆนี่เลยนะคะ ประตูเดิมกระโปรงเดิมนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ที่สำคัญคันนี้นะคะ ไมล์นะคะน้อยมากนะไมล์ 70,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ใครสนใจก็สามารถปรึกษาเอกสารยอดจัดยอดผ่อนได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากได้ในส่วนของสีขาวก็มีให้นะคะเดี๋ยวตามไปชมกันสักนิดหนึ่งนะคะสีขาว นี่นะคะสำหรับใครที่รักชอบสีขาวคันนี้เป็นปี 2021 เลยนะคะไมล์ 46,000 เท่านั้นนะคะ มาโฉมหน้าหล่อเหลากันเลยนะคะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะทำให้โดดเด่นนะคะไม่ว่าใครจะชอบสีเทาหรือว่าสีขาวนะคะตอนนี้ยังว่างก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะคันนี้ปี 2021 ราคา 479,000 บาทนะคะ แต่งพร้อมกับล้อแม็กเวลนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้คันนี้นะคะไมล์ 46,850 กิโลนะคะประวัติดีรายได้พอนะคะฟรีดาวได้ทั้ง2คันนะคะ ที่สำคัญโปรเดือนนี้นะคะตามที่น้องเอแจ้งเลยนะคะ จองเพียงนะคะ999 บาทประวัติดีขับฟรีไปเลย3เดือนช่วยผ่อนนะคะอีก5งวด เรียกได้ว่าขับยาวๆกันไปเลยนะคะผ่อนอีกทีหนึ่งประมาณมีนาปีหน้านะคะ สนใจคันไหนก็ปรึกษาเอกสารเซลล์เอได้นะคะคุยง่ายใจดีนะคะถ้ายังไม่หลับก็คือรับทุกสายนะคะโทรตรงที่เบอร์ 0611737878 เดี๋ยวตามไปชมรายละเอียดคันนี้ภายในกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ นี่นะคะสำหรับคันนี้ก็ แต่งด้วยเบาะผ้าสีดำเหมือนกันนะคะสภาพภายในก็คือใหม่กิ๊กแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างมืดนิดนึงนะคะอยู่มุมนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันค่ะ นี่ ไมล์ 46,850 กิโลนะคะ ชอบกันไหนก็ทักทายมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมห้องเครื่องคันนี้อีกสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะสำหรับห้องเครื่องของคันนี้นะคะ ใหม่มากนะคะ เบื้องต้นก็คือตรวจเช็ค 30 จุดให้เหมือนกันนะคะ หัวน็อตตามจุดต่างๆ ก็คือคงสภาพเดิมนะคะ ซูมให้ดูได้นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็คงรูปเดิมที่สำคัญนะคะ ยาแนวเดิมจากโรงงานนะคะ อันนี้ก็คือเล็บเราสามารถกดลงนะคะ ถ้าของปลอมเล็บเราไม่สามารถกดลงได้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ออกรถกับเราไปนะคะ ขายรถเดิมเกรด A รถชนมาเราไม่รับเข้าอยู่แล้วนะคะ รับประกันหลังการขายให้ทุกคันเลยนะคะ ล้อก็มาเต็มแล้วนะคะ เฉพาะล้อก็หลายบาทแล้ว แล้วก็ในส่วนของยางก็เป็น ยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นนะคะ คุ้มมากกับราคานี้นะคะ ปรึกษาเอกสารได้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ค้าขายไม่จำเป็นต้องเดินบัญชีนะคะ อายุ 20 ปีก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ปรึกษาน้องเอโดยตรงก็ตามที่แจ้งเลยนะคะ เบอร์ 0611737878 หรือใครจะ แอดไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะคะ ไม่ได้มีแค่2คันนะคะ รถเรามีเยอะนะคะ อยากผ่อนประมาณไหนปรึกษาได้เลยนะคะ เงินดาวยอดผ่อนนะคะ แต่ละคันไม่เท่ากันขายตามปี แล้วก็สภาพรถ ปีรถเลขไมล์นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ อยากจะได้รถที่นี่ก็ ไว้ใจได้เลยนะคะ โทรหาน้องเอที่เบอร์ 0611737878 ได้เลยจ้า